ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot underscore min ห้าหกเก้า กันนะคะทุกคน วันนี้ค่ะเรามาในหัวข้อ Random เนาะ ข้อความจากท้าวเวสสุวรรณถึงคุณนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้นะคะทุกคน ข้อความจากท้าวเวสสุวรรณถึงคุณที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู โดยใช้ไพ่ยิปซีก่อนนะทุกคนนะ แบบฉบับ original นะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยตามด้วยไพ่ Oracle อีกสอง อีกสองสำรับนะคะ เป็นข้อความสุ่ม บางข้อความอาจจะเป็นข้อความของคุณ หรือว่าบางข้อความอาจจะเป็นข้อความของอีกบุคคลหนึ่งก็ได้นะคะ ใบแรกค่ะ ว้าวนะคะ เก้าไม้เท้านะทุกคนในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะคะ จากความจากการทำงาน เหน็ดเหนื่อยจากการใช้ชีวิต เหน็ดเหนื่อยจากการ เอ่อ ทำงาน โปรเจกต์อะไรบางอย่างที่มันใช้ระยะเวลานานมากนะคะ ที่คุณแบบอดทนกับมัน มาจนถึงจะถึงจุดที่มันจะสิ้นสุดลงแล้วค่ะทุกคนนะคะ The Hermit ค่ะ ในเรื่องของการศึกษาเนาะ บางคนอาจจะใกล้เรียนจบแล้วนะคะ อยู่ช่วงอยู่ช่วงของการฝึกงานที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะทุกคน บางคนช่วงนี้คุณอาจจะหาทางออกกับปัญหาอะไรบางอย่างได้นะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่ที่เขาคอยชี้แนะ ชี้แนะคุณ หรือว่าบางคนอาจจะเห็นข้อความแรงบันดาลใจอะไรต่างๆ ผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันจะเป็นข้อความปลุกใจ เป็นข้อความที่ฉายแสงสว่างมาในเส้นทางเดินของคุณนะคะ ทิศทางความคิดทิศทางในเรื่องของความสำเร็จของคุณจะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากการที่คุณแบบโดนหก หกล้ม ล้มลุกคลุกคลานมานานอะไรเงี้ยนะคะ แปดเหรียญค่ะ บางคนนี่อาจจะได้เรียกว่าทำ ทำในสายของงานที่เป็นงานออฟฟิศก็ได้ เป็นงานที่ต้องอยู่ท่าเดียวเป็นระยะเวลานานๆ บางคนอาจจะทำในเรื่องของงานเย็บปักถักร้อยนะคะ ในเรื่องของการแกะสลักเป็นช่าง เป็นช่างฝีมือทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดนะ ใส่ใจรายละเอียดกับสิ่งที่ทำนะคะ บางทีคุณแบบอยู่กับงานชิ้นหนึ่งคุณสามารถอยู่กับมันได้ทั้งวันเลย บางคนเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะทำงานในเรื่องของการทำในเรื่องของช่วงนี้เขาฮิตเรื่องของสายมูกันใช่ไหมทุกคน ที่มันเกี่ยวข้องกับการถัก ถักจี้ ถักพวกอะไรที่มันสวยงามทุกคนที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นเกี่ยวกับแก้ว แก้วโป่งขามในเรื่องของพระเครื่องอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้มันแบบดูสวยงาม ทำชิ้นงานให้ดูสวยงามอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ The Sun นะคะ งานของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันอาจจะมีแนวโน้มที่มันจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง นะคะ มีโอกาสมีชื่อเสียงในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่ มันจะทำเงินให้คุณได้ในอนาคต อาจจะไม่ได้มากนะคะ แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้คุณได้มีรายได้เข้ามานะคะ ใครบางคนอาจจะทำงานเป็นผู้ที่เป็นครูสอนในโรงเรียนอนุบาลก็ได้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับสัตว์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีเวลาคุณมี energy ของความสนุกสนานอยู่ในตัว มีความขี้เล่น มีความน่ารักอะทุกคน เป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลย บางคนก็บาง บางทีอาจจะแบบดูเป็นคน ขรึมๆในบางเวลา แต่บางเวลาคุณก็ดูเป็นคนขี้เล่นอะไรเงี้ย สำหรับแบบคนที่สนิทกับคุณจริงๆอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หนึ่งดาบ การตัดสินใจ ในการ แก้ปัญหาต่างๆ การตัดสินใจในเรื่องของ การคิด คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วมันมีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จ ให้คุณหาในเรื่องของ แผน A แผน B นะคะ ทำอะไรก็ตามให้รอบคอบนะคะทุกคน แล้วมันจะดีเนาะนะคะ บางคนก็อาจจะเกิดในธาตุไฟนะคะ ราศีกัน ธาตุดิน บางคนอาจจะเกิดในวันอาทิตย์ บางคนจะเกิดในราศีธาตุลม Queen of Wands นะคะ คุณมีความ คุณมีความกระตือรือร้นในตัวเองอะ บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบชอบออกกำลังกาย เป็นคนที่ work hard play hard นะคะ ทำงานหนักด้วย แล้วก็เป็นคนที่แบบ เที่ยวเล่นด้วย อะไรเงี้ยนะคะ ใช้ชีวิตอะทุกคน คุณอาจจะเป็นคน คนคนหนึ่งที่สามารถ balance ชีวิตในการทำงาน แล้วก็ใน ในการใช้ชีวิตไปด้วยอะไรเงี้ย ได้อย่างลงตัว ก็เป็นไปได้นะคะ ใบต่อไป The Devil ค่ะทุกคน บางคนอาจจะนับถือในสายของท้าวเวสสุวรรณโดยตรงเลยก็ได้นะ บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับท่านพญายมก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้มันมีอะไรบางอย่างที่มันผูกมัดคุณอยู่ ที่มันแบบ ทำ ผูกมัดคุณไม่ว่าจะด้วยเงื่อน เงื่อนไขใดๆก็แล้วแต่ คุณอย่าไปลุ่มหลงกับสิ่งต่างๆที่มันอาจจะเป็นของปลอมของไม่จริงที่อยู่บนโลกใบนี้ เนาะ บางคนอาจจะคิดว่าเออการมีเงินเยอะๆอะดี เราต้องรีบทำเงินรีบทำเงินอะไรเงี้ย เพื่อ เพื่อที่จะแบบทำให้ตัวเองสบายอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วบางทีความสบายอาจจะอยู่ที่ความสุขภายในลึกๆของคุณ ก็ได้นะคะ Queen of Cup คุณเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีอารมณ์อ่อนไหวค่อนข้างง่าย เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยนะคะ เป็นคนที่มี มีเรื่องให้คิดอยู่ในหัวตลอดเวลา บางทีคุณแบบดูเป็นคนที่แบบมีความกระตือรือร้นในการทำงานนะ เวลาคุณอยู่หน้างานอะไรเงี้ย ส่วนเวลาคุณอยู่บ้านเนี่ย คุณก็จะแบบ เป็นอารมณ์เหมือนเป็นแม่บ้านท่านหนึ่งที่มีความใส่ใจคนอื่น แล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าคุณ คุณโดนคำพูดใดคำพูดหนึ่งที่มันกระทบจิตใจอะไรเงี้ย คุณก็จะนอยไปเลยทั้งวันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นไปได้ สิบถ้วยค่ะ มันเกี่ยวกับที่บ้านคุณเนาะนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวกับคุณแม่ของคุณ บางคนอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพเนาะ สุขภาพเกี่ยวกับ อืม มดลูกอะไรเงี้ยนะคะ แม่หมอให้อีกสองใบ เนี่ย มันเกี่ยวกับมดลูกอะไรก็ได้นะทุกคนนะ สุขภาพที่ระวังเกี่ยวกับเรื่องมดลูก กระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ สำหรับท่านผู้หญิงนะคะทุกคน บางคนอาจจะเกิดในราศีพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบในในศาสตร์ของสัตว์ ลึกลับสัตว์ลี้ลับอะไรบางอย่าง บางคนชอบฟังเรื่องผี บางคนชอบในเรื่องของเวทมนต์คาถา บางคนชอบดูหมอดู บางคนชอบ เอ่อ ในเรื่องของการมนุษย์ต่างดาวไปเลยก็ได้นะคะ นอกโลกไปเลยอะไรเงี้ย ชอบในเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นคนที่มีความฉลาดลึกลับ มีเสน่ห์ น่าค้นหาท่านหนึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะคะ ใบสุดท้ายนะ King of Pentacles ค่ะ ในเรื่องของการเงินเนาะ จริงๆ อันนี้ก็เป็นไพ่ของท้าวเวสสุวรรณเช่นเดียวกันนะคะ ราชาถือเหรียญนะคะ การเงินคุณมีโอกาสที่มันจะดี ยิ่งใครทำธุรกิจกับครอบครัวแล้วเนี่ย แม่หมอคิดว่ามัน มันไม่มีวัน มันไม่มีวันเจ๊งอะทุกคนนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเจ้าของงานเจ้าของกิจการเนาะ ร้าน ร้านที่แบบเปิดตอนกลางคืนก็ได้นะคะ เจ้าของกิจการที่แบบเลือร้านเปิดตอนกลางคืน สำหรับ สำหรับแบบใช้ชีวิตตอนกลางคืนอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ มันมีโอกาสที่กิจการ กิจการคุณเนี่ยจะบูมนะคะ ภาระคุณเยอะ ภาระคุณหนักนะคะ เห็นไหม อาจจะเปิดเป็นกิจการแบบผับบาร์อะไร อะไรอย่างงี้ก็ได้ คุณจะมีแบบความคิดที่เอาชนะคู่แข่งคุณได้อะนะคะ ไม่ว่าคู่แข่งคุณจะมาในรูปแบบไหน คุณก็สามารถที่จะเอาชนะพวกเขาได้ คุณเป็นคนที่มีความ แพรวพราวอะทุกคนนะคะ แพรวพราวเนาะ ให้ระวังสุขภาพในอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการกินนะคะ ในเรื่องของการกินดื่มนะคะ ช่วงนี้ลดได้ให้ลดนะ ถ้างดได้ก็คือให้งดไปเลยนะคะ ว่าอีกอย่างหนึ่งคุณ คุณเป็นคนที่มีภาระเยอะ เป็นคนที่แบบ มี มีความรับผิดชอบ เยอะนะคะ เยอะมากๆ ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่แบบว่ามัน มันจะผ่านไปได้ด้วยดี นะ ต่อไปเรามาดูไพ่นักธรรมกันนะคะ อันนี้แม่หมอให้หนึ่งใบนะคะ สำหรับคนที่มาเจอแรนดอมคลิปนี้ หนึ่งใบจะน้อยไปไหมทุกคน สักสามใบแล้วกันนะคะ เข้าสังคมหมายเลขสาม แม่หมอคิดว่าคุณจะมีการต่อยอดธุรกิจ มีการคุย มีการดีล มีการประสานงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้น บางคนอาจจะอยากเอาสินค้าอะไรบางอย่างเข้ามาเพิ่มเติมในร้าน หรือว่าบางคนอาจจะอยากได้ เออ เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆอะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องมีการเข้าสังคม มีการเข้าประสานงานอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาทำในแวดวงเดียวกับคุณนะคะ ต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บางคนอาจจะเป็นลูกหลานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นคนที่นับถือท่านโดยมาตั้งตั้งแต่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วแบบ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนื่องจากด้วยศีลสมาธิปัญญาของคุณด้วยนะ ไม่ใช่แค่ว่า เออมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็คือคุณจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่มีศีลสมาธิปัญญาที่ดีนะคะ เป็นคนที่ ชอบสวดมนต์อ่ะทุกคน บางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ ชอบนั่งสมาธิ ชอบฟังเทศน์ฟังธรรม ชอบฟัง อะไรบางอย่างที่มันอยู่ในศาสนา ไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็แล้วแต่นะคะ คุณเป็นคนหนึ่ง คนคนหนึ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเอ็นดูคุณ เพราะว่าเนื่องด้วยความคิดของคุณเป็นความคิดที่แบบ บริสุทธิ์ไม่ไปมุ่งร้ายใคร ไม่คิดที่จะไปทำร้ายใครอะไรเงี้ยนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ความอ่อนไหว หมายเลขยี่สิบสองนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกหน่อย รู้สึกมันไม่ได้ดังใจ รู้สึกผิดพลาดอะไรบางอย่างไป แล้วคุณรู้สึกโทษตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้ว เรา ทุกอย่างมันเป็นบทเรียนเนอะ เรียก เรียกง่ายๆว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณเปราะบางมากๆ อ่อนไหวง่ายมากๆ ให้คุณพยายาม หา ที่ยึดเกาะ ที่ยึดเหนี่ยวอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นการสวดมนต์ อาจจะเป็นการ ทำอะไรเงี้ย ทำอะไรบางอย่างให้มันเพิ่มสมาธิของคุณขึ้นมา บางคนอาจจะชอบในเรื่องของการวาดภาพ บางคนอาจจะชอบในเรื่องของการถักทออะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ นะคะ พยายามทำ ทำจิตใจตัว ตัวของคุณเองให้มันหนักแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะทุกคน เพราะคุณเป็น ลูกรักท่านเทพเนาะนะคะ เรามาใช้ไพ่สำรับต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นไพ่คู่บุญนะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ของคนไทยเหมือนกัน ไพ่นักธรรมนี่แม่หมอทำเองนะทุกคนนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย เรามาดูไพ่เสริมอีกสำรับหนึ่งนะคะ อันนี้แม่หมอใช้สามใบเช่นเดียวกันนะคะ เก็บรักษาไว้ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคุณ เป็นในเรื่องของคลังสมบัติเนาะนะคะ มีทุกอย่างนะคะ มีทั้งดาบนะคะ มีทั้งถ้วยนะคะ มีทั้งเหรียญนะคะ มีมงกุฎด้วย บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่านะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ ดีมากๆนะคะ สติปัญญาดีนะคะ เป็นคนที่เรียกได้ว่า เออ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยงงานดีกว่า เป็นคนไม่เกี่ยงงาน ไม่ว่าคุณจะได้งานอะไรก็แล้วแต่แหละ คุณทำหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็น เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ เอ่อ จะเรียกว่าไงดีล่ะ เป็นคนน่ารักอะทุกคน เป็นคนน่ารัก แล้วก็ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่ตกทอดมายัง มายังคุณอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นความลับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่คุณก็คือหายห่วงเลย คุณสามารถที่จะเก็บความลับได้ คุณสามารถที่จะเก็บในเรื่องของเงินทองได้อะไรเงี้ยนะคะ รับฝากของได้อะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ จุดสูงสุดนะคะ อืม บางคนมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานในสายงานงานของข้าราชการหรือว่าจะเป็นลูกน้องเขานะคะ คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งเป็น เอ่อ เป็นลำดับที่สูงขึ้นนะคะ เป็นหัวหน้าแผนกนะคะ เป็นที่ปรึกษา เป็นผู้ช่วยอะไรเงี้ย มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นอะไรเงี้ยนะคะทุกคน คุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณ คุณจะมีภาระเพิ่มขึ้นด้วยแหละนะคะ จากการที่คุณได้อยู่สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ การใช้ การใช้อำนาจ การใช้ เอ่อ ความพิเศษอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะคะ มันจะมีมากขึ้น แต่คุณต้องอย่าลืมในเรื่องของการมีพระเดชพระคุณอะไรเงี้ยนะนะคะ คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีไหวพริบดี ใบสุดท้ายนะคะทุกคน มีปีกอีกแล้วนะคะ พระอาทิตย์ค่ะ บางท่านเรียกได้ว่าเป็นบางคนที่มาเจอ random คลิปนี้เนี่ย ข้อความจากท้าวเวสสุวรรณเนี่ย บางคนอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟ มีธาตุไฟอยู่ในตัวค่อนข้างสูง เป็นคนที่แบบกระฉับกระเฉงนะคะ ทำนู่นทำนี่ได้ไม่หยุดนะคะ หาเรื่องไปนู่นไปนี่ได้นะคะ เป็นคนที่แบบมีความ active อยู่ตลอดเวลา เนาะ บางคนอาจจะเกิดในวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ เพราะมันมี The Sun มาด้วยนะคะทุกคน วันอาทิตย์มาแรงนะคะ สำหรับคนที่มาเจอ random คลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะชี้เป้าหมายไปทางใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะชี้เป้าหมายไปทางใดก็แล้วแต่ มันมีโอกาสที่คุณจะทำสิ่งนั้น จนสิ่งนั้นมันสำเร็จผล จนสิ่งนั้นมันบรรลุเป้าประสงค์ของคุณอะไรเงี้ยนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าค่ะทุกคน มีโอกาสก้าวหน้าในทั้ง ทั้งในด้านของหน้าที่การงาน ในเรื่องของการ การเงินนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคนที่มาเจอ random คลิปนี้นะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจการดูดวงส่วนตัว สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะทุกคน แม่หมอยินดีมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวแม่หมอฝาก เอ่อ พวงกุญแจหมอนไว้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย